สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ นะครับ ปาป้อแม่ปี้น้องมาผ่อนาของผมครับ นาของผมตี้ไถเตือกไว้นี่ยังบ่ได้ปลูกเตื้อนะครับ ผมจะปลูกในวันที่ 3 กันยายน 2566 เน้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เพราะว่าตรงนี้เป๋นแปลงเพาะกล้านะครับ ตี้ผมเพาะกล้าหื้อลูกกล้า แล้วก็นำไปปลูกหื้อลูกกล้านะครับ กว่ากล้าจะออกหมดก็ต้องปลูกหื้อลูกกล้าหมดก่อนเลยนะครับ ผมจะปลูกวันที่ 3 กันยายน 2566 กล้ากำลังเพาะอยู่ตรงปู๊นนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ข้าวตี้เหมาะสมในก๋านปลูกก๋างเดือนสิงหาจ๋นเถิงต้นเดือนกันยา ผมจะปลูกข้าวดอนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เป๋นประเภทข้าวดอนะครับ เหมาะจะปลูกตี้ก๋างเดือนสิงหา แล้วก็ต้นเดือนกันยานี่นะครับ ข้าวดอก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ แต่ผมจะปลูกนาของผมนี่เป๋นข้าวดอขาวเน้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ข้าวดอขาวนี่ได้ข้าวนักนะครับ เป๋นข้าวเหนียวครับ เหมาะสำหรับนาตี้เป๋นนาดอนนะครับ คนตี้มีนาน้อยนะครับ นาไร่ 2 ไร่ปลูกไว้กิ๋น ข้าวดอขาวนี่เหมาะสมตี้สุดครับ ตี้จะปลูกในป๋ายเดือนสิงหา ต้นเดือนกันยานะครับ ผมก็ปลูกข้าวดอขาวเป๋นประจ๋ำทุกปี๋นะครับ นี่ครับ ไปเถิงปู๊นนะครับ นะครับ ปาไปดูกล้าข้าวดอขาวของผมครับ ตี้จะปลูกในวันที่ 3 กันยายน 66 ตี้จะเถิงนี้นะครับ ก็จะได้อายุปลูกในวันที่ 3 นะครับ ได้ข้าวนักครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ผมก็ปลูกไว้กิ๋นครับ ข้าวดอขาวนะครับ ปลูกไว้กิ๋น ได้ข้าวนัก แล้วก็เหมาะสมในก๋านปลูกป๋ายเดือนสิงหา ต้นเดือนกันยาครับ นี่ครับ มาผ่อกล้าข้าวดอขาวของผมครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่นะครับ งามๆ เลยครับ นี่เป๋นข้าวเจ้า กข 15 นะครับ ของลูกกล้าครับ ผมจะปลูกในวันที่ 2 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 1 กันยายน 2566 ครับ นี่ครับ งามๆ นะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ข้าวดอขาวนะครับ เหมาะๆ งามๆ ป้อแม่ปี้น้องตี้นาลม ป้อแม่ปี้น้องตี้นาเสียนะครับ ผมก็เอาข้าวดอขาวไปแก้หื้อหลายเจ้านะครับ ปี๋นี้ครับ นาเสียจะใดครับ ปลูกไปแล้ว หญ้าออก แล้วก็สู้หญ้าบ่ได้นะครับ ก็ไถปั่น แล้วก็ไปปลูกใหม่ครับ ผมก็ปลูกข้าวดอขาวหื้อนะครับ ก็แก้ปัญหานาดอน แก้ปัญหานาข้าวออกบ่ดี หว่านไปแล้วออกบ่ดี หว่านแห้งนะครับ แล้วก็หยอดไปแล้วหยอดบ่ดี ออกบ่ดีนะครับ ก็แก้ปัญหาได้ครับ ข้าวดอขาว อู้เถิงเรื่องพันธุ์ข้าวดอครับ ก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ อย่างเช่นของผมก็เป๋นข้าวดอขาว แล้วก็มีตี้ผมไปปลูกหื้อลูกก๊านะครับ แม่โจ้ 2 ต๋อนนี้ลูกก๊าเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาหื้อผมเพาะแล้วไปปลูกหื้อนะครับ เพราะว่านาของลูกก๊าเป๋นนาดอน นามีนาอยู่ 2 ไร่ ก็ปลูกข้าวแม่โจ้ 2 ไปนะครับ ก็ปลูกวันตี้ 23 สิงหาตี้ผ่านมาครับ ก็ทำหื้อได้ผลดีครับ ถามลูกก๊าว่าจะปลูกข้าวแม่โจ้ทุกปี๋เลยนะครับ ลูกก๊าเปิ้นฮู้แฮงน้ำนะครับ ว่าน้ำจะ ป๋ายเดือนสิงหาน้ำจะมานาของเปิ้นแล้ว เปิ้นก็พร้อมปลูกครับ พร้อมปลูก ป๋ายเดือนสิงหาก็เตรียมข้าวแม่โจ้ 2 ไว้ ซึ่งก็เป๋นข้าวดอเหมือนกั๋นนะครับ แล้วก็ข้าวเจ้า กข 15 ก็เป๋นข้าวดอนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ตี้ผมจะไปปลูกหื้อลูกก๊าในวันตี้ 2 สิงหาคม 2 กันยายน 66 ตี้เถิงนี่นะครับ ก็เป๋นข้าวนี่เหมือนกั๋นนะครับ เป๋นข้าวดอเหมือนกั๋นนะครับ จะเกี่ยวพร้อม กข 6 สูงนะครับ นี่นาของผมเหมือนกั๋นนะครับ นี่ผมปลูกข้าว กข 6 เตี้ยไปนะครับ กข 6 ต่ำ หรือว่าข้าวอีเตี้ยนะครับ พอแตกกอดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ผ่อครับ แตกกอนี่ยังใหญ่เลยครับ นี่ครับ ได้ข้าวนักเหมือนกั๋นนะครับ นี่เป๋นข้าว กข 6 ต่ำ กข 6 เตี้ย หรือว่าข้าวอีเตี้ยครับ มาอู้เถิงเรื่องพันธุ์ข้าวดอครับ ก็จะมีข้าวเหลืองอุบลนะครับ ข้าวเหลืองอุบลก็เป๋นข้าวดอเหมือนกั๋นนะครับ ข้าวเหลืองอุบล ก็มีลูกก๊าหื้อรายนึ่ง นาไร่เกิ่งครับ ก็ปลูกข้าวเหลืองอุบล เปิ้นก็เตรียมข้าวไว้หื้อผมมาเพาะหื้อนะครับ นั่นก็ปลูกป๋ายเดือนสิงหาเหมือนกั๋นครับ เพราะว่าเป๋นนาดอนครับ นาดอนน้ำมา ป๋ายเดือนสิงหา เปิ้นก็เตรียมข้าวเจื้อไว้ครับ นั่นเปิ้นก็ปลูกไว้กิ๋นเหมือนกั๋นนะครับ นี่ครับ เป๋นข้อดีของข้าวดอนะครับ <coughs> แก้ปัญหานาดอนได้นะครับ แก้ปัญหานาดอน นาน้ำบ่ดี นาป้อแม่ปี้น้องตี้มีนาบ่นักนะครับ นา 1 ไร่ 2 ไร่ ปลูกข้าวไว้กิ๋นนะครับ แล้วก็เป๋นนาดอนตวยนะครับ ก็ใจ๊ข้าวดอปลูกได้นะครับ ของผมก็จะปลูกข้าวเหลือง ข้าวดอขาวครับ ก็จะมีฮ้องกั๋นต่างๆ หลายจื้อนะครับ อย่างบ้านผมฮ้องว่าข้าวดอขาว อย่างบางตี้ก็จะฮ้องว่าข้าวดอหลบนกนะครับ เพราะว่ารวงของข้าวดอขาวนะครับ จะมีใบข้าวปกไว้อยู่นะครับ ก็ทำหื้อนกบ่หันนะครับ ทำหื้อนกบ่หัน จาวบ้านเปิ้นก็ฮ้องว่าข้าวดอหลบนก นี่ครับ เหมาะปลูกป๋ายเดือนสิงหา ต้นเดือนกันยานะครับ ตั้งแต่ก๋างเดือนสิงหาก็ได้ครับ ปลูกข้าวดอได้เลยนะครับ ทำไมบ่ปลูกก่อนนั้นครับ <coughs> ถ้าปลูกก่อนนั้นนะครับ ก่อนหน้าต้นเดือนสิงหาเป๋นต้นมานะครับ ข้าวดอก็จะออกเม็ดออกผลออกรวงก่อนนะครับ ก็จะทำหื้อมีปัญหาเรื่องนกมารบกวนครับ คนใดปลูกก่อนก็ได้เฝ้านกก่อนนะครับ ถ้าปลูกก๋างเดือนสิงหา ต้นเดือนกันยานะครับ ก็จะเหลืองพร้อมกั๋นทั่วทุ่งเลยนะครับ นกก็จะบ่มารบกวนแล้วครับ นกก็กิ๋นบ่แป๊แล้วครับ ก็จะบ่มีปัญหาเรื่องไล่นกแล้วครับ <coughs> ปี๋แล้วมีอยู่เจ้านึ่งครับ เอาไปปลูกก๋างเดือนกรกฎานะครับ สรุปแล้วนะครับ ได้ไล่นก เฝ้านกนะครับ ต๋อนเก็บเกี่ยวมาครับ ก็ลำบากเรื่องฝนแหมนะครับ ข้าวดอนี่ก็เหมาะก๋างเดือนสิงหาจ๋นเถิงต้นเดือนกันยานะครับ เหมาะสมตี้สุดครับ นาของผมนี่ก็จะปลูกวันตี้ 3 กันยายน 2566 นะครับ ใจ๊ข้าวดอขาวหรือว่าข้าวดอหลบนกปลูกนะครับ นี่ครับ วันตี้ 3 ก็มาผ่อนะครับ ว่าผมจะปลูกโดยรถดำนานะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ